ก็ทำสมาธิสิบนาทีนะครับ ก็ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่นนะครับ การที่ เรามา นั่งนั่งทำสมาธิก็คือมาอยู่ในรูปแบบท่านั่ง เพื่อที่ จะมา สร้าง กำลังใจ สร้างจิตที่ ตั้งมั่น ทำจิตให้สงบ เพื่อที่จะได้ เห็นความคิดได้ชัดเจน ตอนนี้จิตใจเรามี ลักษณะอย่างไร มันผ่องใส หรือว่ามันขุ่นมัว หรือมันเป็นทุกข์ หรือมันร่าเริงมีความสุข ก็ให้ลองสังเกตดูใจตอนนี้ว่าเป็นอย่างไร ให้ กำหนดรู้ตามที่มันเป็นจริง จิตใจของเราเนี่ยมันมีความสำคัญ ยิ่งทุกวันนี้โลกเนี่ยปัญหาเยอะแยะนะครับ อุปสรรคอะไรต่างๆมากมาย คนเราก็ อารมณ์ร้อนขึ้น ด้วยปัจจัยความเครียดต่างๆ ปัจจัยภายนอกต่างๆที่ทำให้เครียดเนี่ยทำให้คน มีอารมณ์แปรปรวน อารมณ์ร้อน รวมกระทั่ง พระสงฆ์ด้วยนะครับ อย่างที่เป็นข่าว ที่ พระเนี่ย เอามีดฟัน ฟันคอ โยม โยมในวัดนะ โยมคนนี้เขาเป็นญาติของเจ้าอาวาส โยมคนโยมที่เป็นญาติของเจ้าอาวาสเนี่ย ก็ชอบมีปกติไปด่าบุพการีพระ คือไปด่าพ่อด่าแม่ของพระรูปนี้ แล้วก็ เมาเหล้าแล้วก็ไปหาเรื่องไปขโมยของในกุฏิอย่างเงี้ยที่ฟังข่าวนะ เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า เหตุการณ์ที่ มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่า เราไม่รักษากาย ไม่รักษาใจ สุดท้ายแล้วเนี่ย โยมที่เป็นญาติเจ้าวาดเนี่ยก็โดนฟันจนเสียชีวิต โดนกี่แผลไม่รู้ สองสามแผลเนี่ย ด้วยอำนาจของโทสะของพระรูปนั้น ที่ถูกด่าบุพการี ถูกหาเรื่องเป็นประจำ เรื่องนี้มันก็ สอนใจได้ ว่าเราอย่าประมาท อย่าประมาทโทสะของตนเอง แล้วก็อย่าประมาทโทสะของคนอื่น นี่แหละที่ท่านให้รักษาศีล ก็เพราะอย่างนี้ มันจะได้ ไม่ เกิดเรื่องราวต่างๆในทางที่ไม่ดี ศีลเนี่ยมันทำให้กายกับวาจาเป็นปกติ เป็นปกติสุขคือไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีศีลเนี่ย โลกามันก็จะวินาศ อย่างที่ท่านพุทธทาสพูด ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ มันก็วินาศจริงๆ ที่ใดไม่มีศีลที่นั่นไม่มีความสุข สังคมใดไม่มีศีลไม่มีธรรม ที่นั่นไม่มีความสุข พิสูจน์ได้ มันเป็นของที่เป็นสัจจะเป็นความจริง สังคมใด ผู้คนไม่มีเมตตา สังคมนั้นก็ย่อมมีแต่การเบียดเบียนกัน มีแต่การฆ่ากัน สังคมใดไม่พอใจในผัวเดียวเมียเดียว สังคมนั้นหรือครอบครัวนั้นก็จะมี มากผัวมากเมีย มีชู้ อะไรต่างๆมากมาย ผู้คนในสังคมใดมีแต่คนขาดสติ ขาดปัญญา มันก็จะมีแต่การ ทะเลาะวิวาท มีแต่สิ่งที่ ทำให้ประมาท ต่างๆ แค่ชีวิตประจำวันปกติของเราเนี่ย มันก็มีปัญหามากมายใช่ไหม ทุกวันนี้ปัญหามันมากมายต่างๆ แค่ปัญหาภายนอกเนี่ยมันก็เยอะ มันก็เยอะมาก แต่ว่าเรื่องของปัญหาภายนอกเนี่ย มันยังสามารถที่จะ หาหนทางแก้ไข ได้ แต่สำคัญคือปัญหาภายในเนี่ย ภายในใจ ถ้าเรา ไม่สามารถ แก้ปัญหาภายในใจได้นะ ปัญหาภายนอกเนี่ยมีโอกาสจะพังหมด มีโอกาสที่เราจะแก้ไขปัญหาภายนอกไม่ได้เลย เพราะว่าก่อนที่เราจะแก้ไขปัญหาภายนอก ปัญหางานปัญหาเพื่อนปัญหาความรักปัญหาเยอะแยะจิปาถะมากมายเนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากภายในใจของเราก่อนเริ่มจาก การคิดแก้ไขปัญหา ทุกวันนี้ที่ เรา จะแก้ปัญหา แต่เหมือนกับว่า ทำไมยิ่งแก้เหมือนปัญหามันยิ่งเพิ่ม ยิ่งแก้เหมือนปัญหามันยิ่งลามลุกลาม อย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็เกิดมาจาก เราแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ แก้ปัญหาด้วยโทสะ ด้วยโลภะ โทสะ โมหะ ซึ่งการแก้ปัญหาด้วย อารมณ์โกรธเนี่ย แก้ปัญหาด้วยอารมณ์โลภ แก้ปัญหาด้วยความหลงเนี่ย มันไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาได้เลยนะ เพราะว่า ไอ้สามกิเลสพวกเนี้ย มันเป็นตัวทำให้เกิดความทุกข์ ทำให้เกิดปัญหา ยิ่งทำให้เกิดทุกข์ ยิ่งทำให้เกิดปัญหา ชีวิตมันถึงได้ยิ่งวุ่นวาย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ สงบใจได้ ไม่สามารถที่จะปล่อยวางจากกิเลสได้ ไม่สามารถที่จะเอ่อระงับมันได้ เนี่ยอย่างพระสงฆ์รูปเนี้ย ที่ ไปฟันคอ โยมที่เป็นญาติเจ้าวาด มันก็เกิดมาจากอย่างเงี้ย เกิดมาจากอะไรอ่ะ เหตุการณ์เนี้ยมันก็เกิดมาจากความโกรธใช่ไหม โทสะใช่ไหม มัน มันก็เห็นได้อย่างเป็นรูปธรรม มันก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม เขาก็คิดว่าการแก้ปัญหาด้วยการฆ่าเขาให้ตายเนี่ย มันคือการแก้ปัญหา คือทำให้เขาพ้นไป คนเราพอเจอความทุกข์ หรือโดนหาเรื่องเนี่ย มันก็อยากจะทำให้ไอ้ตัวปัญหาหรือคนที่มันหาเรื่องเราเนี่ย ให้มันหายไปตายไปใช่ไหม แล้วพอถ้าเกิด เราหลงไปทำตามอำนาจของโทสะ มันก็เป็นยังไง มันก็มีแต่ความเดือดร้อนใช่ไหม ฆ่าเขาแล้วมันก็ไม่จบ ก็ต้องไป รับผลของกรรมไปติดคุกไปอะไรต่างๆมากมาย อันนี้คือ ปัญหาจริงๆเนี่ยมันเกิดจากภายใน พอเรามีความโลภโกรธหลงมันครอบงำเนี่ย มันทำให้ปัญญามันดับ สติปัญญามันหายไปหมด มันมืด มืดแปดด้าน มันจะคิดแก้ปัญหาอะไรแบบมัน บางทีมันคิดแก้ปัญหาแบบผิดทาง คิดแก้ปัญหาแบบผิดทาง มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเหมือนกับเรามีความทุกข์ เราพยายามจะหนีทุกข์ แต่ว่า การ การหนีทุกข์ของการหนีทุกข์เนี่ย มันไม่ได้เป็นการหนีทุกข์จริงๆอะ แต่มันเป็นการหนีทุกข์ ที่ถูกกิเลสมันหลอก หลอกให้ไปเจอทุกข์หนักยิ่งกว่าเดิมเนี่ย เหมือนกับหนีเสือปะจระเข้อะ คือ ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด ทำให้เราคิดไม่รอบคอบ ทำให้เราคิดผิด พูดผิด กระทำผิด เพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ยมัน มันเป็นตัวที่ร้ายกาจมาก มันมีแต่ทำให้ชีวิตเราล่มจม ล่มจมจริงๆ ทำให้พินาศจริงๆ ที่พูดถึงเรื่อง เอ่อ โทสะ เรื่อง กิเลสพวกนี้ก็คือมันก็เป็น จุดอ่อนของตัวอาตมาด้วยใช่ไหม ก็สำหรับคนที่ใจร้อน สำหรับคนที่คิดไวทำไวเนี่ย มัน มันจำเป็นที่จะต้องพยายามมีสติ มีความตั้งมั่น มีสติ มีความตั้งมั่นพอสมควร มันจะได้ อ่า มันจะได้ ไม่ตกหลุมพราง ของกิเลสของอารมณ์ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ ไอ้โลภโกรธหลงเนี่ย จริงๆเราไปยึดอะไรมันไม่ได้นะ ไปยึดมั่นถือมั่นมันไม่ได้ มันเกิดขึ้นมา เพราะว่ามันมีผัสสะ ก็คือมีการกระทบ มีการสัมผัส อย่าง อย่างถ้ามีคนทำอะไรไม่ดีกับเรา หรือว่าเราเห็นคนที่เราไม่ชอบทำสิ่งต่างๆที่มันดูไม่ค่อยดี เราก็เกิด ตามันกระทบรูปเนี่ย มัน มันก็ เกิดความ รู้สึกไม่ชอบใช่ไหม เกิดความรู้สึกโกรธ รู้สึกไม่พอใจ มันก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความโกรธ แต่สุดท้ายก็ความโกรธมันก็ดับไป ถ้าเราเอามุมนี้มาพิจารณาเนี่ย เดี๋ยวสุดท้ายความโกรธมันก็ดับไป แต่ถ้าเกิดเราไปหลงทำตามอำนาจของความโกรธโทสะ หรือไม่เป็นโลภะโมหะพวกเนี้ย เราไปทำชั่วประพฤติทุจริต สุดท้ายแล้วใครเป็นคนรับผลของกรรม ชีวิตใครเป็นคนตกต่ำ สุดท้ายก็เป็นตัวเราใช่ไหม แต่ว่าไอ้โลภโกรธหลงมันหายไปไหนอ่ะ พอมัน พอมันดับไปแล้วอ่ะ มันก็ มันเกิดขึ้นมาเพราะเหตุปัจจัยมันเป็น มันเป็นอนัตตา มันบังคับบัญชาไม่ได้ มัน มันเกิดขึ้นเป็นเพียงเหตุปัจจัย มีเหตุปัจจัยให้มันเกิด มันก็เกิดขึ้นเท่านั้นเอง เหตุปัจจัยมันหมด มันก็ดับลง มันเกิดขึ้นมา มันตั้งอยู่ สุดท้ายมันก็เปลี่ยนแปลงดับลงไปแค่นั้นเอง ถ้าเอามุมนี้มาพิจารณาบ่อยๆเนี่ย เออ มันก็ดีเหมือนกันนะ มันก็ทำให้ เวลา มี กิเลสมันเกิดขึ้นในใจเนี่ย มันก็จะบรรเทาให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าอย่างบางคน เอ่อ ใช้สติ กำหนดรู้กิเลสที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วมันเอาไม่อยู่ กำลังสติมันอ่อน เราก็สามารถใช้ความคิดตรงนี้ก็ได้ สุดท้ายเดี๋ยวมันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ มันก็ดับไป ถ้าเราไปหลงทำตาม ตาม ทำตามคำสั่งของมันนะ สุดท้ายใครเป็นคนรับกรรม เราก็เป็นคนรับกรรม อย่างพระสงฆ์รูปนี้เนี่ยที่ฆ่าคน ฆ่าคนเนี่ย สุดท้ายก็ต้องตัวเองต้องไป ต้องเดือดร้อน ต้องติดคุก ต้องรับผลของกรรม ไม่ใช่แต่เพียงชาตินี้ ชาติหน้า ตายไปก็ต้องไปตกนรก เข้าสู่อบายภูมิอีก นับภพนับชาติไม่ถ้วน เหมือน เหมือนพยายามจะหนีทุกข์หนีปัญหา แต่ยิ่งหนียิ่งเจอทุกข์ยิ่งเจอปัญหา เพราะอย่างที่บอก จริงๆแล้ว ปัญหาจริงๆเนี่ยมันเกิดจากภายในใจ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดพระสงฆ์รูปนั้น ท่านมีอุบายที่จะ หลบหลีก มีอุบาย ที่จะแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ หรือว่าท่านนั้นเดินหนีไป หรือว่าเงียบสงบ เงียบไปสงบไป หรือทำ หรือแก้ปัญหาที่มันดีกว่านี้ มันก็อาจจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ใช่ไหม แต่นี้ท่าน ท่านโดน ท่านรู้อำนาจของความโกรธ มันก็เลย เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น จริงๆ ถ้าเราเห็นข่าวพระสงฆ์ออกมาอย่างเงี้ย ไม่ว่า พระสงฆ์นอนกับผู้หญิง นอนกับผู้ชาย หรือว่าจะมีปัญหา ทะเลาะวิวาทกันเนี่ย ก็ให้มองให้เป็นเรื่องปกติ เพราะพระสงฆ์เหล่านั้นก็ยังเป็นสมมุติสงฆ์ ถ้า ถ้าพูดจริงๆก็คือยังเป็น ปุถุชนอยู่ ยังไม่ใช่อรหันต์ ยังไม่ใช่พระอริยะ ถ้ายังเป็นปุถุชนยังไม่ใช่อรหันต์ หรือว่ายังไม่ใช่พระอริยะเนี่ย มีโอกาสผิดพลาดทั้งนั้น เพราะว่าสติ สติปัญญาอะไรต่างๆ มันก็ยังไม่เที่ยงไง มันก็ยังไม่เที่ยง วันใดสติอ่อนก็อาจจะหลุดได้ใช่ไหม วันใด สติอ่อนอย่างเงี้ย สติมีกำลังอ่อนปัญญามีกำลังอ่อน มันก็อาจจะเผลอไผลไปได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา ของคนมีกิเลสที่ยังไม่หมดกิเลสเนี่ย ยังไม่มั่นคง ยัง ยังไม่สามารถ ตัดกิเลสได้อย่างสิ้นเชิงเนี่ย มีโอกาสพลาดทั้งนั้นเลย ก็มองให้เป็นเรื่องธรรมดา มองให้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็จะเห็นได้นะ บางคนพอมีข่าวเสียๆเกี่ยวกับพระเนี่ย ก็พานตัดสินพระทุกรูปเลยนะว่าพระทุกรูปก็เหมือนกันหมด ไม่ดีก็ไม่ดีเหมือนกันหมด บางทีก็ถึงขั้นเปลี่ยนศาสนา บางทีก็เหมือนถึงขั้นบอกว่า เอาข้าว เอา เอาข้าวน้ำอาหารเนี่ยไปให้ เอ่อ ไปให้เด็กไม่มีพ่อแม่เด็กกำพร้าเด็กยากจนกินดีกว่า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็มีบางคนก็บอกไม่ใส่บาตรเลยอย่างนี้ อันนี้เขาก็มองภาพรวม คือเขาเหมารวมหมด เหมือนปลาตายตัวเดียว นะ แล้วก็เน่าทั้งบ่ออย่างนี้ จริงๆพระพุทธเจ้าสอนให้มองอะไรแบบแยกแยะ ไม่ให้มองรวม สอนให้มองแยก ไม่ได้ให้มองรวม ถ้ามองรวมมันก็ มันก็ทำให้เรามองผิดนะ มองไม่เห็นดีเทล มองไม่เห็นรายละเอียด มองไม่เห็นความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น อย่างเรามองทุกข์อย่างเงี้ย อย่างนั่งสมาธิเนี่ย มัน มันปวดหลังใช่ไหม ปวดหลัง ปวดเอว ปวดสะโพกอย่างเงี้ย ถ้ามองรวมก็คือเรามองว่าตอนนี้เราปวด แต่จริงๆแล้วไหนคือตัวเราปวด เราปวดมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม กายเนี่ย กายเนี่ยมันปวดใช่ไหม ความปวดเนี่ยมันเป็นส่วนของร่างกาย แต่ใจอ่ะ ใจผู้รู้ปวดอ่ะ มันคนละส่วนกับร่างกาย กายกับใจนี่มันแยกกันใช่ไหม ที่เราบอกว่าเราปวดเนี่ย เพราะว่าใจพอมันไปรู้ปวด มันก็ไปยึดความปวดว่าเป็นเรา ทำไมเราปวด เรามีความปวดใช่ไหม จริงๆถ้าเกิด เอ่อ เราดูความปวด อย่างวางเฉยได้เนี่ย มันก็จะเห็นว่าความปวดนั้นมันก็ไม่ใช่ตัวเราไง ความปวดนั้นมันก็เป็นเพราะเหตุปัจจัย มีเหตุปัจจัยประกอบ คือเรานั่งนานนั่งหลังงออย่างเงี้ย ก็ทำให้เกิดความปวดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็สุดท้ายมันก็ถึงเวลามันก็จะค่อยๆคลาย ค่อยๆดับไป แล้วเราปวดมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม ใจผู้รู้ปวดมันก็ดับไป ความปวดทางกายมันก็ดับไป สุดท้ายมันก็ไม่มีความปวด ไม่ ไม่มีเราผู้ปวด อย่างที่เขาบอกว่าร่างกายของเราเนี่ย มันก็ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนก็หมายความว่าสุดท้ายแล้วพอ เราตายไปเนี่ย มันก็ร่างกายของเราก็สูญสลายไปตามธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม สิ่งที่เป็นสิ่งที่เข้มแข็งอยู่ในตัว ผมขนเล็บฟันกระดูก ม้ามตับปอดเยื่อในกระดูกอะไรที่เราท่องไปเมื่อกี้ ก็สลายกลายเป็นธาตุดินใช่ไหม กลายเป็นดินไป พวกเลือดน้ำหนอง น้ำเหงื่อ อะไรพวกนี้ก็สลายกลายเป็นธาตุน้ำไป ธาตุไฟ ไฟที่เผาอาหาร เผาผลาญอาหาร ไฟที่ยังกายให้อบอุ่นในร่างกายเราเนี่ย มันก็สลายเป็นธาตุไฟไป ธาตุลม ลมหายใจ ลมในท้อง ลมในไส้ ก็สลายไปเป็นธาตุลมไป สุดท้ายมันก็หาความเป็นตัวเราไม่ได้ เพราะว่าตัวเราจริงๆมันก็ประกอบขึ้นมาจากธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ สุดท้ายมันก็แยกออกจากกัน มันหาความเป็นตัวตนเราก็ไม่ได้ใช่ไหม หาความเป็นเราไม่ได้ จิตของเราก็เหมือนกัน จิตของเราก็มีความเกิดดับอยู่ทุกวินาที แต่ด้วยความที่มันไวมาก เราจึง เราจึงจับไม่ทัน แต่มันมีความเกิดดับเร็วมาก จิตมันก็เกิดดับเกิดดับ ร่างกายแม้กระทั่งร่างกายเราเนี่ย เซลล์ต่างๆในร่างกายมันก็มีเกิดตายเกิดตายอยู่ทุกวินาทีใช่ไหม ถ้าทางวิทยาศาสตร์ แต่เพียงแค่เราไม่เห็นแค่นั้นเอง สุดท้ายมันหาความเป็นตัวตนอะไรไม่ได้ มันเป็นแค่เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น พอหมดเหตุปัจจัยมันก็ดับลงไป อย่างนี้เป็นต้นนะ